슬퍼요.
เสียใจ
화나요.
โกรธ
불쌍해요.
น่าสงสาร
속상해요.
เจ็บใจ
질투해요.
หึงหวง
부러워요.
น่าอิจฉา
시샘해요.
อิจฉาริษยา
우울해요.
หดหู่
실망해요.
ผิดหวัง
지루해요.
เบื่อหน่าย
무서워요.
กลัว
긴장해요.
ประหม่า
걱정해요.
กังวล
당황해요.
สับสน